นี่จ้า หน้าตาพี่น้อง หน้าตาป่นเห็ดนกนาป่นแล้วค่ะ ป่นเห็ดไคเนาะค่ะเนาะ เป็นป่นเห็ดไค เห็ดหน้าแหล่นะคะ เห็ดรวมนะคะ แต่ว่าเห็ดไคนกนาใส่แบบหลายเลยจ้า ซื้อมาแล้วก็มานึ่งเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่จ้า ใส่หัวหอมกระโปกกระเปกเนาะค่ะเนาะ โรยด้วยพริกโดดจ้าพี่น้อง กินกับผัก แกล้มผัก บักแตง ผักกาดแก้ว ใบขิงเนาะค่ะเนาะ ท้ายคลิปนกนาได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งต้นขิงเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดเคยกินแหน่จ้า ก่อนที่จะไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดเนาะค่ะ เฮ็ดป่นเห็ด ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังแรงเอิกแรงใจให้นกนาพาแซ่บแหน่เด้อจ้าพี่น้อง เพื่อนกนาพาแซ่บสิได้ผลิตคลิปต่อๆ ไปค่ะ เฮาไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดป่นเห็ดกันเลยจ้าพี่น้อง ไปจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง พบพ้อกับนกนาพาแซ่บ ได้ยินแต่เสียงอีกแล้วเนาะจ้าเนาะ นกนาถ่ายเองค่ะ ถ่ายเอง บัดลางเทื่อก็บ่เห็นหน้า แต่ว่าสิมาเห็นในคลิปกินอยู่ดอกจ้ามื้อนี้ มื้อนี้นกนาสิพาพี่น้องมาป่นเห็ดค่ะ มาป่นเห็ด เห็ดรวมเฮานี่ค่ะ เห็ดไค เห็ดไคเขียว เห็ดไค นกนาซื้อมาเห็ดไคจ้า เอามานึ่ง เห็ดหน้าแหล่ เห็ดหลังแหล่เนาะจ้า เอามาป่นจ้า นี่นกนานึ่งสุกแล้วค่ะ ฮวนๆ เลยพี่น้องนี่ ในคลิปต่อไปเนาะค่ะ มันยาวโพด นกนาเฮ็ดอีกคลิปหนึ่งค่ะ เฮ็ดป่นเห็ดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเฮามาป่นเห็ดกันกินเลยจ้าพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ จ้า มาดูวิธีป่นเห็ดนะคะ อันนี้นึ่งแล้วอวยสวยอยู่พี่น้องจ้า เอาไปเบิ่งวิธีป่นเห็ดกันเลยจ้าพี่น้อง พี่น้อง นกนาก็สิคั่วพริก คั่วหอม กระเทียมใส่กันจ้าพี่น้อง ไปป่นเห็ดเนาะค่ะเนาะ นกนาทอดปลาทูแล้วนั่นล่ะจ้า แต่ว่าใส่เบิ่งทอดพริกเนาะค่ะเนาะ คั่วเอา นกนาเอาน้ำมันนิดหน่อยจ้า มันก็สิสุกเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราจะไปป่นกันจ้า จ้าพี่น้อง พบพ้อกับนกนาพาแซ่บอีกแล้วจ้า ได้ยินแต่เสียงอีกแล้วค่ะ มื้อนี้นกนาสิเฮ็ดหยัง มื้อนี้นกนาสิป่นเห็ดค่ะ เห็ดที่นกนานึ่งในคลิปที่แล้วนี่จ้า เห็ดไคนะคะ เห็ดไค เห็ดหน้าแหล่ เห็ดหยังค่ะพี่น้อง เอามานึ่งดีๆ นะคะ ไปเบิ่งในคลิปที่นกนาล้างเห็ดขั้นเทพแล้วจ้า นี่นกนาสิไปกินค่ะ แยกออกไปแล้ว อันนี้เห็ดมันบานจ้า นกนาสิป่น เอามาเบิ่งการป่นกันเลยจ้า นกนาก็สิใส่พริกทอดที่นกนา พริกขั่วนะคะ เอาน้ำมันลงนิดหน่อยเนาะค่ะ ให้มันสุก มีหอม มีกระเทียม มีบักพริกเนาะค่ะ ก็แล้วแต่เฮาสิใส่หน่อยใส่หลายจ้าพี่น้อง นกนาก็สิตำให้มันละเอียดจ้า กินข้าวแล้วบ่น้อพี่น้องน้อ มากินป่นเห็ดกับนกนาเด้อค่ะเด้อ แซ่บๆ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ป่นแล้วถ้าเฮาบ่กินบ่เบิด เฮาก็เอาใส่ถุงไว้นำค่ะพี่น้อง มันสุกทุกอันแล้วล่ะ ใส่ตู้เย็นไว้กินได้มื้อสองมื้อค่ะพี่น้อง แซ่บคือหยังเนาะ มาอุ่นใหม่ก็ได้ค่ะ ป่นเห็ด แฟนให้เพิ่นเบิ่งนำค่ะ กินกับผัก นกนาไปเก็บใบขิงมา ผักกาดแก้ว ผักในตู้นี่ล่ะค่ะ บักแตง มื้อเช้านกนาซื้ออันถั่วพูแล้วบ่ได้ ถั่วพูกับอัน ต่อไปกับปลาทูค่ะ ปลาทูนกนาใส่ส่ำนี้เด้อพี่น้อง บ่ใส่หลาย ป่นเอาปลาลงนำนิดจักหน่อยค่ะ บางคนเพิ่นก็บ่ใส่ดอก ใส่หลายมันสิกลบกลิ่นเห็ดเฮา นกนาว่า นกนาบ่มักใส่หลายค่ะ ใส่นิดจักหน่อย หาลูกกินนำจ้ะ ตำเพราะมันอัน อย่าตำให้มันแหลกหลาย ตำมันเห็นตอนปลานิดจักหน่อย นกนาป่นหลายมัน ป่นเอาไปแจก ให้ปู่กินนำ ให้พี่น้องกินนำ บอกว่านั่นสุด ปันก็ใส่เห็ดค่ะพี่น้อง เห็ดนกนานึ่ง ขออนุญาตใส่มือเด้อจ้า เห็ดนี่หอมหอม นกนากินเบิ่งแล้วนี่ กินกับแจ่วก็แซ่บเด้อค่ะนี่ นกนาซื้อมาหลายค่ะ สิป่นใส่ตู้เย็นไว้กิน แบ่งพี่แบ่งน้องกินนำจ้า ไปเบิ่งวิธีนกนาล้างเห็ดเด้อพี่น้อง ในคลิปนะคะ สุดยอดเลย อันนี้ดอกบานมัน เอาค่ะเนาะ นกนาก็สิตำมาแต่ที่นี่หาหม่องวาง บอกเลยเนาะจ้ะเนาะ ป่นเห็ด ใผเคยกินป่นเห็ดเม้นมาเลยเด้อจ้ะ นกนาเคยไปซื้อเพิ่นอยู่ตลาด เพิ่นปิ้งเอา เพิ่นก็ปิ้งไว้ซั่นดอก โอ้ เพิ่นนึ่งเอา เพิ่นบอกนะคะ แซ่บพอปานกันพี่น้อง คือจั่งเฮาปิ้งนี่ล่ะ เฮาบ่มีเวลา เฮาก็เฮ็ดจั่งซี้ก็ได้ค่ะ เอาให้มันละเอียด โอ้ แซ่บขึ้นคือหยังนี่เห็ดนะ หอมเนาะค่ะเนาะ คันนกยามเวลานกนาไปซื้อข้าวสำเร็จนี่ นกนาสิหาเบิ่งป่นเห็ด ก้อยเห็ด นี่ก่อนหมู่โลด นกนามักกินเห็ด ผู้ใดมักสายเห็ดคือนกนานั่น กินนำกันจ้ะ อันนี้ตำนี่ก็แล้วแต่ผู้ใดสิอยากให้มันละเอียดหน่อยหลายเด้อค่ะ ให้มันเห็นตอนเห็ดแหน่ก็ได้ แต่นกนาสิมันละเอียดจักหน่อย ให้มันเข้าๆ กัน ละเอียดหลายเลย อย่างหลายเลย ทางบ้านนกบ้านอันพี่น้องเห็ดออกบ่ค่ะ มันฝนตกมันเอาเห็ดมันละออกอย่างคัก นกนาบ่มีป่าดอก นาก็ไปซื้อเอาคือกันจ้ะ ซื้อเอานำมันเพิ่นรู้จักป่าเพิ่นเนาะ ไปบ้านเพิ่นมาขายซอยเพิ่น ต่อไปเฮาตำละเอียดแล้ว นกนาก็สิปรุงจ้ะพี่น้อง ชูรสค่ะ ใส่หน่อยใส่หลายแล้วแต่เฮาเนาะ นกนามักแต่เด้นี่ ของขาดบ่ได้ น้ำปลาร้าต้มสุกค่ะ ใส่หน่อยใส่หลายก็แล้วแต่เฮา ซิมเบิ่งซะก่อนก็ได้ค่ะพี่น้อง นกนาสิบ่ทันใส่น้ำปลา ก็ตามด้วยอันนี้ค่ะ เอายั่วให้มันเข้ากันค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ซิมซะก่อนเฮาจั่งใส่ผัก มันสิเหลียวเห็น โอ้ เป็นตาแซ่บบ่นะคะ ถ้าแม่นมีอันแมงดานะคะพี่น้อง สมัยตั้งแต่นำอันนกนาแต่น้อยๆ พุ้น เห็นแมงดามันอยู่นำไข่มันนี่ งมมา มาจี่ใส่ป่นเห็ดนี่แฮงแซ่บค่ะ แต่ว่าเห็ดนี่มันหอมอยู่แล้ว ธรรมดาของเห็ดนะคะ นาสิชิมก่อนนะจ้า ทีนี้ขออนุญาตใส่มือเด้อจ้า น้ำปลาแดกอยู่นี่กามาแล้วพอดีล่ะ น้ำปลานิดหน่อยนะ แซ่บคัก หอมเลย ถ้าผู้ใดอยากมุดจอมาเด้อพี่น้องเด้อ มากินป่นเห็ดนำนกนา สุดท้ายนกนาก็สิใส่ผักเลยจ้า ใส่ผัก ผักเฮาก็มีหัวหอมกระโปกกระเปก คือนกนามักหั่นนั่นล่ะจ้า ผักชีค่ะ ผักในตู้เย็นนกนานั่งซ้ำนี่ล่ะค่ะพี่น้อง กินกับใบขิง ถั่วพูก็บ่ได้มา ลืม ซื้อแล้วบ่ได้เอา ถือของหลายมื้อเช้านี้ บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ ลองเอาใบมะกรูดใส่มันเด้อพี่น้อง นกนาสิกินโลด นกนามีต้นมัน นกนาสิบ่ใส่ นกนาสิไปเด็ดโลด ชิมมาอีกก่อน แซ่บค่ะ หอมเลย วางสากพี่น้องมันคักๆ นี่ค่ะ เอามาตักใส่จานกินนำกันเลยจ้าพี่น้อง ป่นเห็ดแซ่บๆ ยั่วๆ จ้า จ้า พี่น้อง นกนาก็เรียบร้อยแล้ว นกนาสิตักให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะ นกนาจับกล้องผู้เดียวค่ะ ผู้จับกล้องหนีแล้ว เพิ่นมีภารกิจค่ะ เนาะ มาพ้อกันยามมันยามเนาะจ้ะพี่น้อง ป่นเห็ดจ้า ให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ แซ่บๆ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ จ้า นี่ค่ะ นกนาก็สิตักอีกหน่อยก็ได้ค่ะ ป่นเห็ดเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ โรยด้วยพริกโดดให้สวยงาม หัวหอมอีกค่ะ หัวหอมนี่เพิ่นว่าช่วงนี้มันยังเป็นไข้เด้พี่น้อง กินได้หลายโลดค่ะ ใบมะกรูดนิดหน่อยเนาะค่ะเนาะ นี่พี่น้อง ป่นเห็ดเฮาจ้า ก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กินกับผักเนาะค่ะเนาะ ผักที่นกนาว่านี่ล่ะจ้า อันนี้พี่น้อง นกนาสิพามาเบิ่งใบขิงก่อนจบคลิปเนาะค่ะเนาะ นี่ ใบขิงที่นกนาปลูกไว้ในห้างค่ะนี่ งามงาม ผู้ใดเคยกินใบขิงหน่อยเนี่ยจ้า นะคะ กินใส่ซุปใส่หยังใส่ป่นก็แซ่บได้อค่ะนี่ นะคะเนาะ ให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ปลูกง่ายๆ จ้ะพี่น้อง ลองปลูกเป็นสมุนไพรในบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ ใบมันก็ได้กิน หัวมันยามหน้าแล้งเฮาก็เก็บค่ะ เฮาเก็บส่วนหนึ่งเนาะค่ะเนาะ อีกส่วนหนึ่งเฮาก็เอาไว้ พอหน้าฝนมาเธอก็งอกอีกค่ะ เนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้นกนาก็สิ ขออำลาพาจากพี่น้องไปเท่านี้เนาะค่ะเนาะ พ้อกันคลิปใหม่ ก่อนที่จะจากกันไปก็ขอฝากคลิปนกนาซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อจ้าพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้นกนาได้ผลิตคลิปต่อๆ ไปจ้า สวัสดีค่ะ